กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมมาติดตามคำบอกเล่าของนักวิชาการด้านปรัชญาการเมืองจีนค่ะที่ได้เล่าให้ผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตรวทจ.5 ได้รับทราบถึงแนวความคิดของสำนักต่างๆซึ่งถือว่ามีอิทธิพลของวัฒนธรรมและภูมิปัญญาจีนส่งผลต่อเรื่องของการบริหารจัดการและการปกครองประเทศจีนมาจนถึงปัจจุบันไปติดตามรายละเอียดด้วยกันค่ะ ผู้เข้ารับการศึกษาหลักสูตรวิทยาการผู้นำไทยจีนหรือวทจ.รุ่นที่ 5 รับฟังการบรรยายเรื่องอิทธิพลของวัฒนธรรมจีนต่อวุฒิภาวะของการเป็นผู้นำจีนโดยศาสตราจารย์พิเศษวิบูลย์ตั้งกิติภากรประธานบริษัทที่ปรึกษากฎหมายฟาอีสจำกัดได้มีการบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับปรัชญาการเมืองของสำนักความคิดต่างๆได้แก่สำนักสัจธรรมสำนักคุณธรรมสำนักนิติธรรมสำนักการทหารการประยุกต์ใช้ภูมิปัญญาจีนในการบริหารประเทศของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงและการประยุกต์ใช้ภูมิปัญญาจีนในการปกครองประเทศของพรรคคอมมิวนิสต์จีน โดยกล่าวว่าวัฒนธรรมคือสิ่งที่ทำให้ประเทศอยู่ได้ซึ่งวัฒนธรรมจีนยาวนาน 5,000 ปีจนถึงปัจจุบันยุคที่ปรัชญาความคิดรุ่งเรืองคือช่วง 2-3,000 ปีสมัยราชวงศ์ซางถือเป็นยุคที่เจริญมากที่สุดเรียกร้อยบุปผาบานสะพรั่งร้อยสำนักแข่งประชันและมีหลายสิบสำนักความคิดที่มีอิทธิพลต่อการพัฒนานั่นคือคัมภีร์สำนักสัจธรรมพูดเรื่องสัจจะหรือโลกุตระหรือธรรมชาติท่านฝูซีได้เขียนตำราเป็นรหัสที่ใช้ตีความและอ่านโดยขงจื้อในภายหลังคัมภีร์ของท่านฝูซีว่าด้วยอี้จิงอี้คือการเปลี่ยนแปลงจิงแปลว่าคัมภีร์แปลว่าคัมภีร์ที่ว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงเป็นการเปลี่ยนแปลงว่าด้วยวิถีแห่งฟ้าหรือว่าด้วยวิถีแห่งธรรมชาติมีบทเริ่มต้นที่ว่าสรรพสิ่งเมื่อถึงที่สุดแล้วจะกลับคืนสู่สามัญเพื่อเปลี่ยนแปลงเคลื่อนไหวสู่ความสมดุลตลอดเวลาเพื่อให้ภาวะนั้นอยู่ได้ ไทจีหรือไทเก๊กเริ่มจากไม่มีนั่นคือไม่มีขั้วสู่สุดขั้วแตกเป็นสอง สองแยกเป็นสี่ สี่เกิดเป็นแปด แปดคือปัจจัยพื้นฐานหรือหัวใจหลักของการเปลี่ยนแปลง ปริศนาของป่ากัวคือรหัสที่ว่าด้วยกฎเกณฑ์ธรรมชาติมีทั้งหมด8กัวได้แก่กัวฟ้าหรือรหัสฟ้ามี3เส้นทึบเปลี่ยนแปลงระดับล่างสุดคือลมและระดับกลางขึ้นมาของการเปลี่ยนแปลงนั่นคือไฟชั้นสูงสุดที่เคลื่อนไหวตลอดเวลาคือฝนชั้นล่างสุดคือแผ่นดินและที่เปลี่ยนแปลงที่สุดคืออสุนีและแม่น้ำสุดท้ายคือส่วนเหนือของพื้นดินที่มีการเปลี่ยนแปลงนั่นคือภูเขา8ปัจจัยนี้ถ้าเราอยู่กับมันได้ก็จะปลอดภัยถ้าเกิดอยู่ไม่ได้จะบรรลัยดังนั้นต้องอยู่ให้ได้อย่างปลอดภัย ปากัว8ปัจจัยหลัก หรือการเปลี่ยนแปลงจะเป็นไปตามกฎเกณฑ์ธรรมชาติ ดังนั้นโบราณต้องศึกษา เช่น การสร้างบ้านแปลงเมืองที่ต้องสอดคล้องกันกับกฎเกณฑ์ธรรมชาติ ชีวิตย่อมปลอดภัยมั่นคง ชีวิตที่ฝ่าฝืนธรรมชาติย่อมบรรลัย จากอี้จิงสู่โจอี้ ปากัวสู่64กัว มาจากโจเหวินหวังวิเคราะห์เอา8กัวคูณกันเป็น64กัว64กัวจึงกำหนดสรรพสิ่ง โจเหวินหวังเอากัว2กัวมาผสมกัน หรือวิถีชีวิตของคนลิขิตแห่งฟ้า หรือเฉียนกัว ถึงการเวลาสิ้นสุดวาสนาสูงสุดย่อมคืนสู่สามัญแน่นอน เพราะฉะนั้นคนข้างกายต้องขึ้นมาแทนตัวเอง วิธีให้อยู่นานขึ้น นั่นคือการจัดการกับคนข้างกาย หรือกัวห้าตำราจีน กษัตริย์หรือฮ่องเต้ขึ้นแล้วไม่อยากลง จึงใช้วิธีการเสร็จศึกฆ่าขุนพล วิถีชีวิตของคนจากลิขิตแห่งฟ้ามาจากเฉียนกัว ถึงการเวลาสิ้นสุดวาสนาสูงสุดย่อมคืนสู่สามัญ อี้จิงกับตำราพิชัยสงคราม ในเลขมีศีลในศีลมีเลข หยินหยางปรับสมดุลย่อมเกิดโอกาส โอกาสไม่อาจสร้าง สร้างได้ไม่อาจถูก การศึกที่ได้เปรียบทางปัจจัยธรรมชาติ ย่อมได้กำลังพลเหนือศัตรูหลายแสนเท่า หยินหยางปรับสมดุล แพ้ชนะเป็นของคู่กัน สรรพสิ่งดูเหมือนจะอยู่ตรงข้ามกัน แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นเอกภาพกัน เมื่อผิดหวังจงอย่าได้เสียใจ เมื่อสมหวังจงอย่าได้ชะล่าใจ สรรพสิ่งแม้จะตรงข้ามกัน แต่ก็เสริมซึ่งกันและกัน อีกท่านหนึ่งของวัฒนธรรม หรือสำนักสัจธรรมและคุณธรรม นั่นคือเต้าเต๋อจิง วิถีแห่งเต๋า คือวิถีแห่งธรรมชาติ คือวิถีแห่งสัจธรรม ธรรมชาตินั้นใหญ่จนไม่มีนอก เล็กจนไม่มีใน การปกครองประเทศใหญ่เปรียบเสมือนกับนึ่งปลาเล็ก เป็นประโยคแรกที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงพูด ซึ่งก็แปลว่าการไม่ล้างเครื่องใน ไม่กำจัดเกล็ดก่อนปรุงย่อมอันตราย เครื่องปรุงต้องได้อัตราส่วน ความร้อนและเวลาต้องพอดี การพลิกตัวปลาบ่อยๆ ย่อมจะทำให้เนื้อปลายุ่ย การปกครองที่เปลี่ยนนโยบายบ่อย ก็ย่อมทำให้ประชาชนสับสน การตรากฎหมายมากมาย ย่อมทำให้ประชาชนเดือดร้อน ผู้ปกครองที่ไม่กล้าปราบคอร์รัปชันย่อมอันตราย การปกครองที่ไม่มีธรรมาภิบาลย่อมวุ่นวาย เรื่องยากใต้หล้าต้องทำให้เป็นเรื่องง่าย เรื่องใหญ่ใต้หล้าต้องทำให้เป็นเรื่องเล็ก การออกคำสั่งพร่ำเพรื่อย่อมเป็นพันธนาการประชาราษฎร์ ผู้ปกครองที่ไร้ความสามารถย่อมเป็นกรรมของประเทศชาติ การปกครองที่ดีคือการปกครองที่สอดคล้องกับวิถีแห่งธรรม การปกครองที่ดีคือการปกครองที่ประชาราษฎร์ไม่รู้สึกว่าถูกปกครอง นอกจากนี้ยังมีการบอกเล่าถึงตำราพิชัยสงครามสู่การปกครองจีน ตำราพิชัยสงครามสู่คัมภีร์การค้า ปรัชญาจีนกับพิชัยสงคราม ตำราพิชัยสงครามของเหมาเจ๋อตุง ยุทธวิธีสงครามจรยุทธ์ ตำราพิชัยสงครามของเติ้งเสี่ยวผิง ยุคแห่งการแสดงบทบาทในทุกวันนี้คือประธานาธิบดีสีจิ้นผิง และคติธรรมจากวัฒนธรรมจีน ซึ่งกล่าวถึงชัยชนะและความสำเร็จที่จะประกอบไปด้วย 5 สิ่ง เช่น คำว่าพินาศและหายนะ ซึ่งหมายถึงชัยชนะที่ไม่ชอบธรรม จะนำมาซึ่งความพินาศ ชนะแล้วอย่าประมาท ประมาทจะหายนะ วิกฤตจะแฝงเร้นอยู่ในโอกาสเสมอ สำหรับการศึกษาหลักสูตรวิทยาการผู้นำไทยจีน หรือวทจ.เป็นหลักสูตรที่เกิดจากความร่วมมือกันของมหาวิทยาลัยปักกิ่ง และมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ โดยมีนายอารันเอี่ยมสุรีกรรมการสภามหาวิทยาลัยหัวเฉียว และเป็นประธานคณะกรรมการบริหารสถาบันวทจ.และในสัปดาห์หน้านะคะ เรายังคงจะกลับมาติดตามกันต่อสำหรับข้อมูลงานวิชาการที่น่าสนใจ ซึ่งได้รับจากการอบรมหลักสูตรวิทยาการผู้นำไทยจีน รุ่นที่ 5 หรือวทจ.5 นั่นเอง ซึ่งแน่นอนล่ะค่ะว่ามีเป้าหมายที่จะส่งเสริมสนับสนุนธุรกิจระหว่างไทยกับจีน โดยต่อยอดให้มีการพัฒนาอย่างเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นระดับองค์กรหรือว่าระดับ 2 ประเทศก็ตามนะคะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ